บอร์ดตู้เย็น ระบบอินเวอร์เตอร์ แพ็คมา2ชั้น โอเคครับผมตรงรุ่นดูแล้ว ของใหม่ คอมนี่ ใช้ได้ปกตินะครับเพราะว่าใช้เครื่องทดสอบคอมใช้ได้ เนี่ยบอร์ดตัวนี้ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ มันก็ยังไม่มีปัญหานะครับสวยๆเลย แต่ถ้าเราพลิกดูด้านหลังนะครับ เห็นจุดดำๆไหม นะ นี่นะฮะ จริงๆตัวนี้มดเข้านะครับตัวนี้จะมีรอยมดอยู่นะครับ นี่นะรอยมด คือเขาปัดออกแล้วนะครับนี่ มดเข้าบอร์ดช็อตนะครับเปลี่ยนบอร์ดใหม่ ตอนนี้สั่งบอร์ดเข้ามาเปลี่ยนนะครับ จะลองทดสอบดู วันนี้นะครับ โอเคเสียบปลั๊กทันทีเลย ก็ต้องรอสักครู่ครับ จะหน่วงเวลานิดนึง บางรุ่นก็อาจจะนานหน่อยบางรุ่นก็อาจจะแป๊บเดียว ทำงานแล้วนะครับ กินกระแส 0.5 แล้วคอมสตาร์ทแล้วนะครับ บอร์ดช็อตนะครับถ้าเราไม่เปิดดูด้านใน ก็ไม่รู้นะครับว่ามดเข้านะฮะฉี่มดเป็นความชื้นอยู่ ปิดงานส่งลูกค้าได้